มีข่าวลือว่าที่ลานซินมีต้นไม้โบราณประหลาดชนิดหนึ่ง ชื่อว่าวิธีการยึดร่าง วิญญาณของคนที่ถูกยึดร่างจะถูกกดทับ ถึงแม้จะมีผู้มีพลังยิ่งใหญ่ที่สามารถบังคับให้ผู้ยึดร่างแยกออกมาได้ แต่เจ้าของร่างเดิมถ้าไม่ตายก็จะกลายเป็นคนไร้สติ อย่างไรก็ตามทั่วทั้งดาวลาน มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถแก้ไขวิธีนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ นั่นก็คือเจ้าเหตุผลที่เจ็ดชาวต่างชาติ เมื่อกี้เอง เจ้าพูดกับนักฆ่าตระกูลไปว่า จริง ๆ แล้วถึงพวกเจ้าไม่มาส่งโทษตระกูลไปข้าก็จะไปเยือนด้วยตัวเอง เหล่านักฆ่าได้ยินคำพูดนี้ ทันใดนั้นก็เกิดลางร้ายขึ้นในใจ เจ้าพูดจบก็เดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นของวิลล่าอย่างสงบ ส่วนที่ลานนอกบ้านนั้นมีซือจี ดวงตาเผยให้เห็นเจตนาฆ่าที่เข้มข้น มังกรดำข้างๆ ก็ให้ความร่วมมืออย่างดี เริ่มขุดหลุมที่พื้นว่างก่อนเลย วินาทีต่อมา ซือจีลงมืออย่างกระทันหันฆ่าศิลปินอย่างรวดเร็ว มังกรดำก็ฝังร่างลงไปทันที ฝีมือช่างชำนาญเหลือเกิน คนของตระกูลไปรู้สึกหนังศีรษะชาทันที หัวหน้าทีมรีบตะโกนว่าที่นี่อยู่ต่อไปไม่ได้ พวกเราต้องแยกย้ายกันหนี อย่างไรก็ตามมันสายเกินไปแล้ว เห็นเพียงซือจีถือมีดสั้นสีดำในมือ เก็บเกี่ยวชีวิตอย่างต่อเนื่อง เสียงครวญครางและกรีดร้องดังขึ้นไม่ขาดสาย 5 นาทีต่อมา ซือจีกลับเข้ามาในวิลล่า พูดกับเจ้าที่นั่งอยู่บนโซฟาด้วยความเคารพว่า เจ้านาย จัดการเรียบร้อยแล้ว หลังจากได้ยินเจ้าก็โบกมือ จากนั้นก็ขึ้นชั้นบนไปนอนอย่างเกียจคร้าน เช้าวันหนึ่ง วินชิงหลานมาถึงวิลล่าของเจ้า เขาถือกล่องสีขาวมอบให้เจ้า เจ้าถามด้วยความสงสัยว่านี่คืออะไร เจ้านายลองดูก็รู้เอง เจ้าเปิดกล่อง กลิ่นหอมเฉพาะของสมุนไพรโชยมาเตะจมูก ดอกไม้สีฟ้าอ่อน รากสีดำ ที่แท้ก็คือหญ้าบินหลินอายุหลายร้อยปี ของสิ่งนี้หายากมาก ต้องเติบโตในที่หนาวเย็นจัดใต้ดิน100 เมตรเท่านั้น เจ้ายิ้มแล้วถามว่า ของสิ่งนี้พวกเจ้าหามาจากไหน วินชิงหลานรีบตอบว่า ส่งมาจากทางหลิงหนาน เดิมทีตั้งใจจะประมูล ขายแต่พวกเราจ่ายเงินตัดหน้าไว้ เจ้าคิดว่ามีประโยชน์ไหม มีประโยชน์พวกเจ้ามีน้ำใจจริง ๆ แม้ว่าหญ้าบินหลินนี้จะไม่สามารถใช้กลั่นยาได้โดยลำพัง แต่พลังวิญญาณที่กลั่นออกมา เป็น2 เท่าของยาวิญญาณอื่นๆ หลิงหนานนี่ช่างเป็นสถานที่ที่น่าประหลาดใจจริง ๆ เจ้าเก็บหญ้าบินหลินนี้เข้าไปในแหวนหยกขาว ยกหัวขึ้นถามอีกว่า ครั้งต่อไปการประมูลที่หลิงหนานเริ่มเมื่อไหร่ วินชิงหลานตอบว่าเดือนหน้า การประมูลหลิงหนานจัดโดยตระกูลใหญ่5ตระกูล ผลัดกันเป็นเจ้าภาพ ครั้งนี้ถึงตาของตระกูลมู่แล้ว คิดครุ่นคิดสักพักหลังจากได้ยิน ตระกูลใหญ่5ตระกูลแห่งหลิงหนาน คงรวมถึงตระกูลไปที่ไม่รู้จักตายตัวนั้นด้วย ดีเลยงั้นก็ไปหลิงหนานอีกสักครั้ง ใช้โอกาสนี้จัดการตระกูลไปสักหน่อย ช่วงปิดเทอมฤดูร้อนของมหาวิทยาลัยฉินโจวผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้ว วันที่เจ้าเดินทางไปหลิงหนาน กลับได้รับแจ้งเรื่องเปิดเทอม เจ้าถึงนึกขึ้นได้ว่า ตัวเองไม่ได้ไปโรงเรียนนานมากแล้ว นานมาก เจ้าก็นั่งเครื่องบินส่วนตัวของตระกูลมู่ที่มารับเจ้า เครื่องบินเพิ่งขึ้น แรงผลักมหาศาลทำให้ทุกคนเอนไปด้านหลังโดยไม่รู้ตัว มีเพียงเจ้าเท่านั้นที่ไม่เปลี่ยนแปลง เหมือนไม่มีแรงโน้มถ่วงมาขัดขวาง วินชิงหลานที่อยู่ข้างๆเห็นสภาพของเจ้า มองมาด้วยสายตาชื่นชม เจ้านายข้าจะแข็งแกร่งอย่างท่านได้เมื่อไหร่กันเจ้าเหลือบมองเขาแล้วบอกว่าความสามารถของเจ้าก็ใช้ได้แต่การถึงระดับพลังของข้าคงยากหน่อยแต่การเป็นปรมาจารย์หรือราชานักรบขั้นสูงคงไม่ใช่เรื่องยากอะไรเจ้าพยายามให้ดีอาจจะทำลายข้อจำกัดได้ก่อนที่ฉันจะไปเมื่อได้ยินวินชิงหลานรีบขยับตัวนั่งตรงเจ้านายท่านจะไปไหนหรือเจ้าตระหนักว่าพูดมากไปหน่อยจึงยิ้มแล้วบอกว่าข้าพูดเล่นๆไม่ต้องจริงจังไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเครื่องบินลงจอดที่สนามบินส่วนตัวของตระกูลมู่อย่างนุ่มนวลมู่ปิงจู่รออยู่ที่นั่นแล้วเมื่อเห็นเจ้าลงจากเครื่องเขาเดินเข้ามาด้วยความเคารพยิ้มแล้วพูดว่าคุณเย่เจ้ามองเขาสองสามทีแล้วถามว่ามู่เต๋อสุยล่ะทำไมไม่มาพ่อของข้าช่วงนี้ยุ่งกับการเตรียมงานประมูลหลิงหนานเลยไม่ได้มาขอท่านโปรดอภัยแต่กำหนดการทั้งหมดของคุณเย่ที่หลิงหนานพวกเราได้จัดเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วเจ้ากวาดตามองมู่ปิงจู่สองสามทีเลื่อนสายตาไปแล้วพยักหน้าจากนั้นก็นั่งรถของตระกูลมู่มุ่งหน้าไปยังบ้านเก่าของตระกูลจนถึงตอนเย็นมู่เต๋อสุยถึงได้ปรากฏตัวต่อหน้าเจ้าด้วยความเหนื่อยล้าเขาหยิบซองคำเชิญสีทองจากกระเป๋าเอกสารคุณเย่นี่คือบัตรเชิญงานประมูลเตรียมไว้ให้ท่านแล้วเจ้าชูคิ้วถามว่าดีตระกูลไปจะมาไหมตระกูลไปน่าจะมางั้นข้ารู้แล้วมู่เต๋อสุยยิ้มขมขื่นเพราะจากคำพูดของเจ้าเขาคาดเดาเรื่องบางอย่างได้แล้วคงเป็นเพราะตระกูลไปมีเรื่องขัดแย้งกับเจ้าดูท่าแล้ว งานประมูลวันพรุ่งนี้คงไม่สงบแน่ที่หลิงหนานที่คฤหาสน์ตระกูลไป ไปอี้นั่งอยู่ในห้องมืดพูดอย่างเย็นชาว่าพวกเจ้าพูดอะไรนะเย่ฟานมาถึงหลิงหนานแล้วใช่ครับคนที่เราส่งไปเห็นเขาปรากฏตัวที่หลิงหนานด้วยตาตัวเองเมื่อได้ยินใบหน้าของไปอี้เต็มไปด้วยเจตนาฆ่าในเมื่อมาแล้ว ก็เคลียร์บัญชีเก่ากันสักหน่อยวันหนึ่งการประมูลครั้งที่สองของหลิงหนานเริ่มขึ้นเจ้าเดินเข้าไปในสถานที่จัดงานอย่างช้าๆพร้อมกับมู่ปิงจู่และคนอื่นๆกลุ่มคนดึงดูดความสนใจจากผู้เข้าร่วมประมูลไม่น้อยเพราะคนที่อยู่ข้างเจ้าหนึ่งคือคุณหนูใหญ่ของตระกูลมู่อีกหนึ่งคือคุณหนูของตระกูลวินไม่นานชายหนุ่มคนหนึ่งเดินมาหาเจ้าประสานมือ ถือเป็นการทักทายเจ้ามองเขาคิดอยู่นานเจ้าคือคนที่งานประมูลครั้งก่อนที่ได้เครื่องรางไร้ตัวตนนั่นใช่ไหมเมียวเหรินหลงพยักหน้าไม่พูดอะไรแล้วหันหลังจากไปเมื่อเจ้านั่งลงมองไปทางที่เมียวเหรินหลงหายไปด้วยความสนใจวินชิงหลานอธิบายให้เจ้าฟังว่าทิศทางของการหายตัวไปเขาคือคนที่เก่งที่สุดในรุ่นหนุ่มของตระกูลเมียวเจ้าพยักหน้าด้วยความเห็นด้วยครั้งก่อนที่เจอเขาเขายังอยู่ในระดับปรมาจารย์ขั้นต้นแต่ตอนนี้ในเวลาไม่นานเขาทะลวงถึงระดับปรมาจารย์ขั้นสูงได้แล้วถือว่าไม่เลวเลยจริงๆตอนนั้นที่ประตูสถานที่จัดงานเกิดความโกลาหลขึ้นเจ้าหันไปมองเป็นคนรู้จักเก่า ผู้ที่มาคือเจ้ากู้โหลเขาก็เห็นร่างของเจ้าเช่นกันฝีเท้าชะงักเล็กน้อยเจ้าสังเกตเห็นความผิดปกติของเขาดวงตาของเจ้ากู้โหลที่เคยเปล่งประกายตอนนี้กลับมืดมนไม่นานเขาก็เดินมาหาเจ้า ยิ้มให้เจ้าเล็กน้อย เจ้าขมวดคิ้ว คนตรงหน้านี้เหมือนเจ้ากู้โหล แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด เจ้าก็ยิ้มตอบเขาไปว่าเจ้าเด็กนี่ ช่วงนี้เงียบไปไม่มากวนข้าเลย ช่วงนี้ยุ่งกับการฝึกฝน ไม่มีเวลายุ่งอยู่นานยังอยู่ในระดับปรมาจารย์ขั้นต้น เจ้ากู้โหลข้าบอกเจ้าเลยว่านายนี่โง่จริงๆ ถ้าเป็นปกติเจ้าพูดแบบนี้ เจ้ากู้โหลต้องทำหน้าบูดบึ้งโต้กลับแน่ แต่ตอนนี้เขาไม่มีปฏิกิริยาใดๆ ใบหน้าของเจ้าเปลี่ยนไปเล็กน้อย แทบจะแน่ใจได้ว่าร่างของเจ้ากู้โหลไม่ได้เปลี่ยน แต่จิตวิญญาณข้างในเปลี่ยนไปแล้ว การยึดร่างด้วยวิญญาณงั้นหรือ สายตาของเจ้าเย็นชา เจ้ากู้โหลไม่พูดอะไร แต่นั่งลงข้างเจ้า เจ้าก้มลงจิบชา พูดอย่างมีความในว่า ระดับพลังของเจ้าไม่ค่อยเพิ่มขึ้น แต่ตัวคนเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ เจ้ากู้โหลยิ้ม เขาจัดแขนเสื้อแล้วตอบว่าจะเป็นไปได้ยังไง เจ้าคิดมากไปแล้วมั้ง วินชิงหลานที่อยู่ข้างๆก็รู้สึกถึงความผิดปกติ เจ้ากู้โหลในอดีตเมื่อเห็นเย่ฟาน วินเชฟงลานรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ทำไมวันนี้ถึงเย็นชาขนาดนี้ ตอนนั้นไฟในสถานที่จัดงานดับลงพร้อมกัน เหลือเพียงเสาไฟไม่กี่ต้น ส่องไปที่กลางสถานที่ ในความมืด เจ้าใช้การส่งเสียงผ่านจิตกับเจ้ากู้โหลว่า ไม่เจอกันนานเลยนะเจ้าชิงซาน เจ้ากู้โหลหันมองเจ้าแบบกระทันหัน เห็นสายตาของเจ้ามุ่งไปที่แท่นประมูล ปากไม่ได้ขยับ แต่เสียงของเจ้า กลับดังขึ้นในหัวของเจ้ากู้โหลอีกครั้ง กล้ายึดร่างหลานชายตัวเองเลยงั้น หรือเจ้าชิงซาน ใครสอนวิชาชั่วร้ายนี้ให้เจ้า เจ้าชิงซานไม่พูดอะไร แค่จ้องเจ้ามองตาไม่กระพริบ ไม่นานการประมูลก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ ผ้าม่านหนักบนแท่นประมูลถูกดึงออก เด็กสาวหน้าตาสวยยืนอยู่บนแท่น ตรงหน้าเธอมีโต๊ะเล็กสูงถึงเอว บนนั้นวางค้อนไว้ โต๊ะสี่เหลี่ยมเล็กๆหนึ่งตัวอยู่ตรงหน้าเขาขนาดเพียงระดับเอว เจ้าส่งเสียงผ่านจิตอีกครั้งว่า ถ้ามีความกล้า หลังจากนี้จบแล้วตามข้ากลับไปที่ตระกูลมู่ เจ้าชิงซานไม่แกล้งทำเป็นอีกต่อไป เขาหัวเราะเยาะข้าอยู่มานานขนาดนี้ มีอะไรที่ข้าไม่กล้า ข้าจะบอกเจ้าให้ชัดๆเลยว่า ตอนนี้ข้าไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป อยากลองประลองกับเจ้าพอดี เจ้ามองเขาแวบหนึ่ง หัวเราะเยาะว่าหลังการประมูลจบ ข้าจะรอเจ้าที่บ้านเก่าตระกูลมู่ ตอนนั้นเด็กสาวบนแท่นกำลังแนะนำสินค้าทีละชิ้นด้วยรอยยิ้ม ไม่รู้เลยว่าภายใต้แท่นนั้นมีคลื่นใต้น้ำซัดแรง สินค้าชิ้นแรก คือดอกไม้หลงหลินอายุ 150 ปี ดอกไม้หลงหลินนี้เติบโตบนหน้าผาชัน มีสรรพคุณแก้พิษได้อย่างน่าทึ่ง ราคาเริ่มต้น 600 ล้าน เพิ่มราคาครั้งละ 50 ล้าน เริ่มการประมูล 700 ล้านตัวแทนตระกูลไปยกป้ายก่อน ราคาที่เสนอทำให้ฝูงชนฮือฮา เริ่มมาก็เพิ่มราคา 100 ล้าน นี่คือการบอกทุกคนอย่างชัดเจนว่าดอกไม้หลงหลินนี้ ตระกูลไปต้องได้ไป ตอนนั้นเจ้ายกป้ายขึ้นอย่างไม่รีบร้อน 800 ล้าน เสียงฮือฮาในฝูงชนดังขึ้นอีก บางคนที่เคยเข้าร่วมการประมูลครั้งก่อน มองหน้ากัน ฉากนี้ทำไมถึงคุ้นตาขนาดนี้ คนของตระกูลไปหันมามองเจ้า สายตาดุร้าย เจ้ายิ้มแล้วยกถ้วยชาให้เขา ท่าทางผ่อนคลายสุดๆ คนของตระกูลไปหันกลับไป กัดฟันยกป้ายอีกครั้ง 900 ล้าน ที่กล้าเพิ่มราคาขนาดนี้ เพราะก่อนมาท่านน้อยของพวกเขาสั่งไว้ ต้องได้ดอกไม้หลงลินนี้มาให้ได้ 1,300 ล้าน 1,400 ล้าน เด็กสาวบนแท่นแสดงสีหน้าตื่นเต้น ดอกไม้หลงหลินนี้ขายได้เกินราคาที่ควรจะเป็นมาก สุดท้ายเธอตะโกนว่า 1,400 ล้านปิดการประมูล ขอแสดงความยินดีกับตระกูลไปที่ได้ของชิ้นนี้ไป เจ้าตบมือตาม2-3ครั้งอย่างเกียจคร้าน รอยยิ้มบนใบหน้าไม่ลดลง แม้คนของตระกูลไปจะได้ของไป แต่ใบหน้ากลับแสดงความขมขื่น ดอกไม้หลงหลินที่ควรจะราคา 800 ต่อ 900 ล้าน ถูกพวกเขาซื้อไปในราคา 1,400 ล้าน กลับไปแล้ว ท่านน้อยคงลงโทษพวกเขาแน่ คนของตระกูลไปจ้องเจ้ามองตาขวาง แล้วลุกขึ้นจากไป ตลอดการประมูล มีแค่ช่วงแรกที่ทำให้เจ้าสนใจ สินค้าหลังจากนั้นแทบไม่มีชิ้นไหนที่เจ้าจะมองเข้าตา หลังการประมูลจบ มู่เต๋อสุยมารับเจ้าเอง เมื่อรู้ว่าดอกไม้หลงหลินถูกเจ้ายกไปถึง 1,400 ล้าน เขายิ้มจนปากไม่หุบขอบคุณคุณเย่ที่ช่วย เจ้าโบกมือบอกว่าไม่เป็นไร เดิมทีเจ้าก็ไม่ได้อยากได้จริงๆ แค่อยากแกล้งตระกูลไปเท่านั้น แต่มีอย่างหนึ่งที่เจ้าสงสัย ดอกไม้หลงหลินมีสรรพคุณแค่แก้พิษ ตระกูลไปรีบร้อนถ่ายไปขนาดนี้ หรือว่ามีคนในตระกูลเขาถูกพิษ เจ้าคางมือ มองทิวทัศน์นอกหน้าต่างแล้วครุ่นคิด มู่เต๋อสุยเห็นสีหน้าของเจ้าจากกระจกมองหลัง ถามอย่างระวังว่า ถ้าคุณเย่ต้องการดอกไม้หลงหลินจริงๆ ถามอย่างระมัดระวัง เจ้าส่ายหัวแล้วบอกว่าให้พวกเจ้าสืบดู ว่ามีใครในตระกูลไปถูกพิษ ถึงทำให้พวกเขาลงทุนขนาดนี้ อีกฝ่ายคงไม่ใช่คนธรรมดา มู่เต๋อสุยที่กำลังขับรถกำลังจะตอบคำถามของเจ้า แต่สายตากลับตึงเครียดกระทันหัน คุณเย่ มีรถสีดำคันหนึ่งตามเรามาด้านหลัง เจ้าพูดอย่างนิ่งๆว่าไม่ต้องสนใจ ขับต่อไป มู่เต๋อสุยพยักหน้า หัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้น หรือว่าตระกูลไปจะมาแก้แค้น เมื่อถึงบ้านเก่าตระกูลมู่ รถสีดำคันนั้นก็จอดตามมาช้าๆ มู่เต๋อสุยมองด้วยความสงสัย2-3ครั้ง ไม่นานก็เห็นเจ้ากู้โหลเดินลงจากรถ เมื่อเห็นฉากนี้ มู่เต๋อสุยถอนหายใจด้วยความโล่งอก เขาโบกมือยิ้มแล้วพูดว่าคุณชายเจ้า ที่แท้ก็เป็นเจ้า ทำข้าตื่นเต้นเสียเปล่า ทำไมเจ้าไม่นั่งรถของตระกูลเจ้าล่ะ เจ้ากู้โหลยิ้ม ไม่ได้อธิบาย แต่รอยยิ้มนั้นดูมืดมนทำให้รู้สึกขนลุก เจ้าโบกมือให้เจ้ากู้โหลว่าในเมื่อมาแล้ว ก็เข้ามาสิ กลุ่มคนเดินเข้าไปในบ้านเก่าตระกูลมู่ เจ้านั่งลงบนโซฟา รินชาให้ตัวเองแล้ว พูดกับเจ้ากู้โหลอย่างนิ่งๆ ว่า แล้วเทชาให้ตัวเองหนึ่งแก้ว ชัดๆว่าเป็นรุ่นปู่ ตอนนี้กลับอยากเป็นหลาน คำพูดไม่กี่คำนี้เต็มไปด้วยข้อมูลมหาศาล ทำให้คนที่อยู่ตรงนั้นงงไปหมด ไม่รู้ผ่านไปนานแค่ไหน วินชิงหลานถามเจ้ากู้โหลด้วยความตื่นเต้นว่า ท่านคือราชานักรบเจ้างั้นหรือ เมื่อได้ยินเจ้าชิงซานยิ้ม ถึงทุกคนจะรู้แล้วจะทำอะไรได้ ตอนนี้ข้ายึดร่างหลานชายข้าแล้ว เรื่องมาถึงจุดนี้แล้วยังไม่ทันพูดจบ เจ้าวางถ้วยน้ำลงบนโต๊ะชา ก้นถ้วยแก้วกระทบโต๊ะ ส่งเสียงดังชัดเจน เจ้ามองเขา พูดอย่างแปลกใจว่าใครบอกเจ้าว่าเรื่องถึงจุดนี้แล้ว เจ้าชิงซาน เจ้าคงไม่คิดจริงๆว่าข้าจะจัดการเจ้าไม่ได้ใช่ไหม เมื่อได้ยิน สีหน้าของเจ้าชิงซานเปลี่ยนไปเจ้าเย่าฟานน่ารำคาญ อย่าคิดว่าเจ้าจะรู้ทุกอย่างหลังยึดร่างถึงเจ้าจะแยกวิญญาณข้าออกมาได้ เจ้าของร่างเดิมถ้าไม่ตายก็กลายเป็นคนไร้สติ เท่าที่ข้ารู้ หลานชายข้าเป็นศิษย์รักของเจ้า เจ้าคงไม่อยากเสี่ยงแบบนี้ใช่ไหม เจ้านั่งตัวตรง สายตาดูหม่นหมอง เจ้าชิงซานบนโลกนี้ ในเมื่อมีวิธีการยึดร่าง ก็ต้องมีวิธีฟื้นฟู แค่เจ้าไอ้หนอนตัวนี้ไม่เคยได้ยินเท่านั้น พูดจบ เจ้าเคลื่อนตัวไปข้างหน้าเจ้าชิงซานทันที ท่ามกลางสายตาตกตะลึงของเขา ยื่นมือไปกดจุดบนร่างเขา พลังวิญญาณสีเขียวอ่อน ห่อหุ้มฝ่ามือของเจ้าทั้งหมด ตบลงไปที่หน้าผากของเขาดังปาบ สีหน้าของเจ้าชิงซานบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดทันที เจ้าถามเขาอย่างเกียจคร้านว่าเจ็บไหม ตอนที่เจ้าเข้าไปในร่างเขา เพื่อยึดร่าง เขาก็เจ็บแบบนี้ เจ้าชิงซานเสือพิษยังไม่กินลูก ไม่นึกว่าเจ้าจะลงมือกับหลานชายตัวเอง เจ้าชิงซานตะโกนด้วยความเจ็บปวดสุดขีด หลานชายแล้วไง ข้าจะแทนที่เขาแล้วจะทำไม ข้ามีประสบการณ์มากกว่า ข้ามีความสามารถทำให้ตระกูลเย่ก้าวไปอีกขั้น พูดจบ ฝ่ามือของเจ้าดึงออกจากหน้าผากของเจ้าชิงซาน ในมือมีกลุ่มแสงสีเหลืองเพิ่มขึ้นมา เจ้าประหลาดใจเล็กน้อย ไม่นึกว่าไอ้แก่คนนี้จะฝึกฝนจนเกิดหยวนเฉินได้ เจ้าถือกลุ่มแสงนั้นแล้วอธิบายให้คนรอบข้างว่า สิ่งนี้เรียกว่าหยวนเฉิน ผู้ฝึกฝนที่ถึงระดับหนึ่ง วิญญาณจะกลายเป็นหยวนเฉิน เข้าใจไหม ทุกคนแม้จะงง ก็พยักหน้าเหมือนตำกระเทียม พูดจบเจ้าบีบหยวนเฉินสีเหลืองด้วยมือเดียว มันส่งเสียงกรีดร้องน่าสะพรึงกลัว แล้วสลายไปอย่างไร้ร่องรอย จริงๆแล้วของสิ่งนี้เป็นของบำรุงชั้นดี แต่เจ้าไม่ยอมดูดซับ เพราะถ้าเปิดช่องทางนี้ ต่อไปเจ้าจะไม่ได้ฝึกวิถีแห่งเต๋าแต่เป็นมาร ตอนนี้เจ้ากู้โหลหน้าซีด ลมหายใจอ่อนแรงจนแทบไม่มี เจ้าใช้พลังวิญญาณสัมผัสแล้วพบว่า วิญญาณของเจ้ากู้โหลที่ถูกบีบไปอยู่ในเขตจือฟู่ยังอ่อนแรง แต่โชคดีที่ยังอยู่ เจ้าใช้พลังวิญญาณดึงวิญญาณนั้นออกมา ให้กลับมาครอบครองร่างอีกครั้ง ไม่กี่นาทีต่อมา ลมหายใจของเจ้ากู้โหลก็แข็งแรงขึ้นกว่าตอนแรก เจ้ามองมือตัวเองรู้สึกเจ็บปวด ตั้งแต่จับหยวนเฉินจนช่วยเจ้ากู้โหลกลับเข้าร่าง รอบนี้ใช้พลังวิญญาณไปเยอะจริงๆ ถอนหายใจแล้วส่งพลังวิญญาณในมือไปให้เจ้ากู้โหลอีกนิด ช่วยแล้วก็ช่วยให้สุด ทำทุกอย่างเสร็จ เจ้าวางเจ้ากู้โหลให้นอนราบบนโซฟา วินชิงหลานถามอย่างระวังว่าคุณเย่ คุณชายเจ้าเป็นยังไงบ้าง ถูกยึดร่างแล้วยังมีชีวิตได้ไหม เจ้าตอบอย่างนิ่งๆว่าไม่เป็นไร พัก2 วันก็ตื่นได้ โชคดีที่วิธีการยึดร่างของเจ้าชิงซานไม่ใช่วิชานอกรีตเต็มตัว วิชานี้แม้จะยึดร่างคนอื่นได้ แต่ไม่สามารถดูดซับวิญญาณของเจ้าของร่างได้เต็มที่ เจ้าถอนหายใจ ยังไม่ทันอธิบายจบ จู่ๆก็รู้สึกเวียนหัวอย่างรุนแรง ตาของเจ้าดำมืด เท้าไม่มั่นคง ร่างกายล้มไปด้านหลัง ก่อนจะสลบไป ความคิดในใจของเจ้ามีเพียงประโยคเดียว ร่างกายห่วยแตกนี่ ข้าจะทนไม่ไหวแล้วจริงๆ หลังจากสลบเจ้าตกอยู่ในความฝัน ที่นี่อาจารย์เหยาหลางสร้างเหรินยังไม่เกิด น้องสาวคนเล็กตามเกาะเจ้าไปมาทั้งวัน พ่อแม่ของเจ้ามีอายุยืนยาว ช่องทางระหว่างเขตเล็กหนานเทียน และโลกก็อยู่ในมือเจ้า ทุกอย่างกำลังไปในทางที่ดี ทันใดนั้นเจ้าก็ตื่น ลืมตาขึ้นอย่างกระทันหัน แสงแดดยามบ่ายส่องผ่านม่านเข้ามาในห้อง วินชิงหลานที่เฝ้าอยู่ข้างๆร้องด้วยความดีใจว่า คุณเย่ท่านตื่นแล้ว ในที่สุดเจ้าก็นั่งขึ้น ถามด้วยเสียงแหบว่าสลบไปนานแค่ไหน เจ้านายท่านนอนไป4 วันแล้ว คุณชายเจ้าก็ตื่นแล้ว เจ้าลงจากเตียงทันที พูดอย่างจริงจังว่าพาข้าไปดูเขาหน่อย วินชิงหลานรีบกดเจ้าไว้ท่านอย่าขยับ ข้าจะไปเรียกคุณชายเจ้ามาไม่ต้องเรียกแล้ว ตอนนั้นเสียงของเจ้ากู้โหลดังขึ้น เขายืนอยู่ที่ประตู ใบหน้าดูอิดโรย ไม่นาน บีบรอยยิ้มที่ดูแย่กว่าการร้องให้ออกมา หัวหน้าวินชิงหลานมองซ้ายขวา เดินออกจากห้องไปเอง เจ้าพิงหัวเตียง เห็นเจ้ากู้โหลแล้วรู้สึกเจ็บปวด เพื่อช่วยเขา ใช้พลังวิญญาณไปเยอะจริงๆ เจ้าถอนหายใจ และสายตาออกไป เจ้ากู้โหลกลับตัวสั่น เพราะการถอนหายใจของเจ้า เขาขยี้หน้า ถามอย่างร้อนรนว่า หัวหน้า ข้ารู้สึกถึงพลังแท้ในร่างไม่ได้ ต่อไปนี้ข้าจะฝึกฝนไม่ได้อีกแล้วใช่ไหม